พูดถึงความเข้าใจ อยู่ด้วยกันถ้าเข้าใจกันก็มีความสุข และชีวิตเหมือนถูกได้ยกระดับ อยู่กับคนถ้าเข้าใจคน ความวุ่นวายและสับสนก็จะไม่มี ความโกรธเกลียดชิงชัง เย่อหยิ่งจองหองก็ไม่มีต่อกันเพราะเข้าใจกัน ถ้าอยู่กับศีล ก็จะมีความผ่องใสใจ สงบเย็น แต่ต้องเข้าใจศีล คำว่าศีลเป็นชื่อของธรรมระดับหนึ่งภายในชีวิตของคน คำว่าศีลเป็นธรรมที่จะทำให้ทุกอย่างสะอาดสดใสบริสุทธิ์ แต่จิตใจของเรา จะเข้าใจศีลต้องประพฤติตนอย่างไร ขอใช้คำว่าจิตจงสะอาดบริสุทธิ์ และมีความกำจัดความเห็นแก่ตัวออกไป กำจัดความเย่อหยิ่งจองหองออกไป กำจัดความเห็นแก่ตัวออกไป กำจัดความโกรธเกลียดชิงชังอิจฉาริษยาออกไป แค่นี้คงจะได้ความเข้าใจของศีลโดยไม่ต้องใช้เจตนาวิรัต เหมือนศีลของพระโสดาบัน พระอริยบุคคล ไม่ต้องใช้เจตนาวิรัตไม่ต้องตั้งเจตนา จิตเข้าถึงธรรม ก็จะมีจิตที่สะอาดสดใสสดชื่นผ่องใส สว่างไสวเองด้วยอานิสงส์ของศีล อยู่กับธรรมให้เข้าใจธรรม ธรรมทั้งหลายมีหลายระดับแต่ธรรมที่พระพุทธองค์ทรงมุ่งมั่นและมีจุดประสงค์สูงสุด ในคำสอนของพระองค์จากการตรัสรู้คือ ให้ทุกคนนั้นเข้าใจอริยมรรค อริยผลจากอริยสัจสี่เพราะอริยมรรคอริยผลเป็นเส้นทางของความดับทุกข์ ทุกข์สมุทัย ก็สงบระงับเบาบางไปโดยลำดับเพราะเราเข้าใจด้วยการเดินอยู่บนเส้นทางอริยมรรค มรรคแปดประการ ถ้าทุกคนมีปัญญา เหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสน มีอริยทรัพย์ภายในอันยิ่งยวด หาสิ่งใดมาเทียบ คุณค่าของปัญญา นั้นไม่มี ขอทุกคนจงอยู่ด้วยสติสมาธิปัญญา ก็จะมีความสุขเอง จะพูดจะคิดจะทำอะไร ให้ถือคติว่ามีสติระลึกรู้ก่อนพูด โบราณว่า คิดก่อนพูด อย่าพูดก่อนคิด ดังนี้ เจริญธรรม